อว.อุทยานวิทย์ ม.เชียงใหม่ เปิดตัวโครงการพัฒนาระบบนิเวศ ดึงดูดผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ และหมุนเวียนกำลังคนในไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว โดยรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง MHESI NEWS สรุปข่าวเด่นอว.ประจำสัปดาห์จะมาสรุปให้ฟังค่ะ งานการประชุมเริ่มต้นโครงการ Kick Off การพัฒนาระบบนิเวศเพื่อการดึงดูดผู้เชี่ยวชาญระดับสูงจากต่างประเทศ และการหมุนเวียนกำลังคนภายในประเทศ จัดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงอว และอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยในปัจจุบัน ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายในการพัฒนากำลังคน เพื่อรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ซึ่งต้องอาศัยบุคลากรที่มีทักษะสูง มีประสบการณ์เชิงลึก และมีวิสัยทัศน์ระดับนานาชาติ อาทิ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ พลังงานสะอาด ชีวเคมี และเซมิคอนดักเตอร์ ดังนั้น การเคลื่อนย้ายบุคลากรที่มีความสามารถสูง จึงเป็นกลไกสำคัญในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างภาคการศึกษา ภาคอุตสาหกรรม และต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ กระทรวงอวนะคะ จึงได้ริเริ่มโครงการดังกล่าว เพื่อศึกษาแนวทางพัฒนากฎระเบียบและมาตรการสนับสนุนระบบนิเวศ ให้เกิดการเชื่อมโยงและหมุนเวียนบุคลากรทักษะสูง ทั้งในและต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถของสถาบันอุดมศึกษาไทย และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศในระยะยาวค่ะ โดยผลลัพธ์ของโครงการนี้นะคะ จะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้การเคลื่อนย้ายบุคลากรทักษะสูง ทั้งจากภายในและต่างประเทศเกิดขึ้นได้อย่างสะดวก คล่องตัวและเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา ภาคอุตสาหกรรม หรือว่าภาครัฐ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนากำลังคนไทยอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ